เอกอัครราชทูตภูฏาน ชมสวนสวยสวนนงนุชพัทยา พร้อมปลูกต้นโปร่งฟ้าที่เขาบันไดกฤษ สวนนงนุชพัทยาให้การต้อนรับคณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ และเอกอัครราชทูตจากประเทศภูฏาน ชมสวนสวยบนพื้นที่กว่า 1,700 ไร่ พร้อมปลูกต้นโปร่งฟ้าที่เขาบันไดกฤษ เมื่อเวลา 10 นาฬิกานายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาได้ให้การต้อนรับคณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายคินซังดอจิ เอกอัครราชทูตภูฏานประจำประเทศไทย พร้อมคณะเดินทางเข้าเยี่ยมชมสวนนงนุชพัทยา ทางนี้ดร.ทันดีดอจิ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของภูฏานได้ร่วมปลูกต้นโปร่งฟ้า ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ให้สรรพคุณทางยาสมุนไพร มีประโยชน์ทั้งส่วนใบและรากบน สวนรุกขชาติเขาบันไดกฤษที่ทางสวนนงนุชพัทยาดำเนินการขออนุญาตเช่าพื้นที่จากกรมป่าไม้จำนวน 43 ไร่ ซึ่งค่าใช้จ่ายและค่าดำเนินการต่างๆนั้น สวนนงนุชพัทยาเป็นคนดูแลทั้งหมด จัดเป็นโครงการปลูกป่าเพื่ออนุรักษ์พันธุ์ไม้และปลูกไม้ยืนต้นชนิดต่างๆที่มีมูลค่าและหายาก โดยมีคณะทูตและหน่วยงานภาครัฐบุคคลทั่วไปมาปลูกไม้คนละ1ต้น เพื่อเป็นการอนุรักษ์ให้เป็นพื้นที่ป่าต่อไป ซึ่งในการนี้นายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยายังได้นำคณะชมกิจการที่สวนนงนุชพัทยา 2 ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อเด็กและเยาวชนนำชมงานปั้นกระถาง งานหัตถกรรมทำหัวโขน งานเรียงหินบนผนัง สวนสมุนไพรในโอกาสเดียวกันนี้ด้วย News 24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน